นิทานเรื่อง ลากับคนซื้อลา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ชายคนหนึ่งต้องการซื้อลา เลยได้นำกลับบ้านไปด้วยหนึ่งตัวเพื่อเป็นการทดลอง เขาได้นำลาตัวใหม่ไปอยู่ที่ที่ลาตัวอื่นๆของเขาอยู่ ลาไม่สนใจลาตัวอื่นๆ แต่ได้เข้าหาลาตัวที่ขี้เกียจที่สุดและกินเยอะที่สุด ลาตัวใหม่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากนั่งนิ่งๆ อยู่กับลาตัวที่ขี้เกียจและกินเยอะที่สุด ชายคนนั้นจึงส่งคืนลา ที่เขานำกลับบ้านไปให้เจ้าของเดิม ฉันจะขอคืนลาตัวนี้เพราะมันไม่ดี ชายคนที่สองเลยพูดขึ้นว่า อะไร คุณจะบอกได้อย่างไรว่ามันไม่ดี ชายคนนั้นเลยตอบกลับไปว่า ไม่จำเป็นต้องทดสอบอีกต่อไป เป็นไปได้ที่มันจะมีบุคลิกเหมือนกันกับเพื่อนที่มันเลือกอยู่ด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อคนอื่นตัดสินเรา พวกเขามักจะคิดว่าเรามีบุคลิกแบบเดียว กับคนที่เราไปเที่ยวด้วยเสมอ นั่นคือเหตุผลที่เราไม่ควรคบกับคนไม่ดี นิทานเรื่อง ลากับคนซื้อลา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ชายคนหนึ่งต้องการซื้อลา เลยได้นำกลับบ้านไปด้วยหนึ่งตัวเพื่อเป็นการทดลอง เขาได้นำลาตัวใหม่ไปอยู่ที่ที่ลาตัวอื่นๆของเขาอยู่ ลาไม่สนใจลาตัวอื่นๆ แต่ได้เข้าหาลาตัวที่ขี้เกียจที่สุดและกินเยอะที่สุด ลาตัวใหม่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากนั่งนิ่งๆ อยู่กับลาตัวที่ขี้เกียจและกินเยอะที่สุด ชายคนนั้นจึงส่งคืนลา ที่เขานำกลับบ้านไปให้เจ้าของเดิม ฉันจะขอคืนลาตัวนี้เพราะมันไม่ดี ชายคนที่สองเลยพูดขึ้นว่า อะไร คุณจะบอกได้อย่างไรว่ามันไม่ดี ชายคนนั้นเลยตอบกลับไปว่า ไม่จำเป็นต้องทดสอบอีกต่อไป เป็นไปได้ที่มันจะมีบุคลิกเหมือนกันกับเพื่อนที่มันเลือกอยู่ด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อคนอื่นตัดสินเรา พวกเขามักจะคิดว่าเรามีบุคลิกแบบเดียว กับคนที่เราไปเที่ยวด้วยเสมอ นั่นคือเหตุผลที่เราไม่ควรคบกับคนไม่ดี นิทานเรื่อง ลากับคนซื้อลา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ชายคนหนึ่งต้องการซื้อลา เลยได้นำกลับบ้านไปด้วยหนึ่งตัวเพื่อเป็นการทดลอง เขาได้นำลาตัวใหม่ไปอยู่ที่ที่ลาตัวอื่นๆของเขาอยู่ ลาไม่สนใจลาตัวอื่นๆ แต่ได้เข้าหาลาตัวที่ขี้เกียจที่สุดและกินเยอะที่สุด ลาตัวใหม่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากนั่งนิ่งๆ อยู่กับลาตัวที่ขี้เกียจและกินเยอะที่สุด ชายคนนั้นจึงส่งคืนลา ที่เขานำกลับบ้านไปให้เจ้าของเดิม ฉันจะขอคืนลาตัวนี้เพราะมันไม่ดี ชายคนที่สองเลยพูดขึ้นว่า อะไร คุณจะบอกได้อย่างไรว่ามันไม่ดี ชายคนนั้นเลยตอบกลับไปว่า ไม่จำเป็นต้องทดสอบอีกต่อไป เป็นไปได้ที่มันจะมีบุคลิกเหมือนกันกับเพื่อนที่มันเลือกอยู่ด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อคนอื่นตัดสินเรา พวกเขามักจะคิดว่าเรามีบุคลิกแบบเดียว กับคนที่เราไปเที่ยวด้วยเสมอ นั่นคือเหตุผลที่เราไม่ควรคบกับคนไม่ดี